ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น4สูตรเด่นบนชนแล้วมานะครับ คลิปนี้ ถามว่าสูตรไหนมั่งนะครับที่เอามาชนกันนะครับ สูตรแรกก็จะเป็นเด่นบน1นะครับสูตรนี้นะครับเด่นบน1ที่ผมลงไปก่อนหน้านะครับ ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เด่นบน1นะครับ สูตรแรกนะครับด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้นะฮะผมจะ เอาตัวเลขมาไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สูตรที่2ผมใช้เด่นบนเดินดี สูตรนี้นะครับ เด่นบนเดินดี4ตัวมา 1-2 ตัวนะครับทุกท่านสูตรที่2นะครับอยู่ ผมเขียนว่าเด่นบน4ตัวนะฮะ สูตรที่3นะฮะ สูตรที่3แป๊บหนึ่งครับ สูตรที่3ใช้เด่นบน5นะครับ เด่นบน5นะครับที่ผมลงไปก่อนหน้านะครับ เด่นบนที่5นะครับ แล้วก็สูตรที่4นะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ผมใช้ก็คือเด่นบน4ตัวนะฮะมา 1-2 ตัวนะครับก็ครบ4สูตรนะครับ4สูตรเด่นนะฮะ ทีนี้เรามาดูตัวชนกันครับแต่ละงวดกันนะครับหลังจากที่ ได้เลขเด่นจากแต่ละสูตรมาแล้วทีนี้เราก็มาดูว่า4สูตรเนี่ยชนตัวไหนมั่งเด่นตัวไหนตัวไหนจะมาแรงนะครับมาดูกันฮะ โดยงวดแรกนะฮะ งวดแรกผลรางวัลที่ออก541นะครับ เรามาดูตัวชนนะฮะ0มี2ตัวนะครับเราเอาชน4ตัวก่อนนะฮะ4ตัว3ตัวแล้วก็มา2ตัวนะครับ4ตัวมีไหมฮะ1ไอ0มี2ตัวนะฮะ1มีอยู่1 2 3 4 1มี4ตัวนะครับ ลงไป ตัวที่2 4มี1 2 3 4มี3ตัว5มี1ตัว3มี2ตัวฉะนั้นก็ต้อง ชน1 4นะครับแล้วก็3นะครับ แล้วก็3 0นะครับ 30อันนี้เป็นตัวรองไปนะฮะเพราะว่ามันชนน้อยนะฮะ แล้วก็เน้นไปที่1กับ4นะครับ ซึ่งผลรางวัลก็ออก541นะครับก็เข้านะครับ ตัวชนก็เข้าไป2ตัวนะครับนี่ฮะ1กับ4นะครับตัวชนเข้านะครับ นี่นะครับ41 541นะ1มี4ตัวนะครับ1 2อันนี้ชนเยอะนะครับ3 4ก็เข้านะครับเรามาดูงวดต่อไปกัน งวดต่อมานะครับ3มี1ตัว2ตัว3ตัวนะครับ4มี1 2 3 8มี2 6มี1 7มี1มี2 9มี1ฉะนั้นเด่นสุดก็คือ3กับ4นะครับงวดนี้3กับ4เด่นสุดนะฮะ เพราะว่ามาเยอะนะครับ ผลรางวัลออก774เข้าไปที่เลข4นะครับตัวชน เลข4นะครับตัวชนของเรานะ ไป ต่อไปครับ งวดต่อมา สูตรแรก ไล่ไปเลข2มี1ตัว2ตัว3ตัวเลข3มี1 2 3นะครับ6มี2ตัว7 2ตัวนะครับ8 1ตัว9 1ตัว0 1ตัว1 1ตัวนะครับแล้วก็4 1ตัวฉะนั้นเด่นสุดก็คือ2กับ3นะครับชนนะฮะ ชน2กับ3ผลรางวัลออก227งวดนี้ตัวชนของเราเข้าไป1ตัวนะครับเลข2นะฮะ เข้าไป1ตัวคือเลข2นะครับถือว่าชนแล้วมานะครับ ต่อไปครับ งวดนี้ก็ได้9มี1ตัว2ตัว3ตัวนะครับ0มี1มี2มี3มี4 0มี4ตัวใส่ไปเลยครับตัวแรกนี่เด่นสุดนะฮะ ตัวที่2ก็คงจะเป็นเลข9นะครับมี3ตัวเด่น0กับ9นะฮะ8มี2ตัว3มี2ตัวก็คือ ลองไปก็คือ8กับ3นะครับ8กับ3นะลองนะฮะอันนี้เด่นรองนะฮะ ไอ้2ตัวแรกนี่คือเด่นมากแล้วก็เด่นรองนะครับผลรางวัลออก403งวดนี้นะครับเข้าไปที่เลข0นะครับเด่นมากๆนะฮะ เด่นมาก2ตัวนะฮะ เด่นน้อย2ตัวหลังนะครับท่านเข้าใจ403เข้าไป ที่0กับ3นะครับ มาตัวรองก็มานะฮะงวดนี้มีตัวรองด้วยนะฮะ มาดูงวดต่อไปกันครับ งวดต่อมา จากสูตร4สูตรนะฮะเอา5มี1ตัว2ตัว6มี1ตัว9มี1 2 3 9มี3ตัวนะฮะ0มีอยู่3ตัวนะฮะ9กับ0นะครับเอา9 0เด่นสุดนะฮะ เอาเนี่ย2ตัวนี้เด่นสุดนะ ต่อไป2 2มี2ตัว1มี2ตัวนะครับ9 0แล้วก็1กับ2นะครับลองนะฮะ เด่นสุดคือ9กับ0ผลรางวัลออก938นะครับ เข้าไปที่เลข9นะครับหลักร้อยนะฮะนี่ เข้าไปที่เลข9หลักร้อยนะครับ อันนี้เข้าไปที่0นะ3ตัวนี้เข้า2นะครับอันนี้เข้า4 4โอเคนะครับ ต่อไป งวดต่อมานะครับงวดต่อมาสูตรแรกมี0 0มีตัวเดียวนะ1มีตัวเดียว4มี1ตัว2ตัวนะ5มี1 2 6มี1 2 7มี1 2 8มี1 2งวดนี้ มันมีอยู่อย่างละ2ตัวนะครับเราก็ใส่ไปเลยฮะ เด่นฮะ4 5 6 7 8นะครับชนเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่ามันอย่างละ2ตัว2ตัวนะฮะ3ตัวก็ไม่มี4ตัวก็ไม่มีนะครับ มีชน2ตัวนะครับ4 5 6 2ตัว7 2ตัว8 2ตัวนะครับฉะนั้นก็เด่นสุดก็4 5 6 7 8นะครับผลรางวัลออก4 4 6นะฮะงวดนี้ก็4 4 6ก็เข้านะครับ4กับ6นะครับมานะฮะ4กับ6นะครับ ตัวชนนะครับ นะ ต่อไปครับงวดต่อไปงวดต่อไปเอามาดูกัน สูตรนี้มี4 1ตัว2ตัว3ตัว4มี3ตัวนะครับ5มี1 2 3 4 5มี3ตัว เด่นสุดคือ5นะครับ ตัวต่อมาคือ มีเลข4นะครับเพราะว่า6ก็มีอยู่2ตัวนะฮะ6กับ7อย่างละ2มี6ด้วยนะฮะ6ด้วย6ก็3ตัวนะครับเด่นสุดก็แบบ4 5 6 5 6 4 5 4 6นะฮะ เด่น5 4 6ชนนะครับเด่นสุดมานะครับวันนี้ผลรางวัลออก095นะครับ5มานะครับ เด่นสุดของเรามานะฮะ ต่อมาครับ ตอนนี้เข้าไปที่เลข5นะ ต่อมางวดต่อมาได้7 1ตัว2 7 2ตัว7 3ตัว7 4ตัวนะครับ7 4ตัวมาก่อนเลย8มี1 2 3 8ก็4ตัวนะครับมา8 4ตัวนะครับ1ตัวเดียว2ตัวเดียว5ตัวเดียว6 2ตัวนะครับก็9 2ตัวนะครับเด่นสุดก็คือ7กับ8นะครับส่วนรองก็6กับ9นะครับวันนี้6กับ9นะ เด่น7 8นะครับเด่นสุดนะ ผลรางวัลออก5 6 7นะครับงวดนี้ก็เด่นสุดมา7นะครับเข้านะครับ7นะ แล้วก็ตัวรองก็เข้านะฮะ6นะ7ก็มา6 7นะฮะโอเคไปนะครับนี่ฮะ เด่นสุดของเรา มาทุกแถวเลยนะครับมาทุกงวดเลยนะฮะเด่นชน2ตัวนะฮะ ต่อไป งวดต่อมา ได้9มี1ตัว2ตัว3ตัว9 3ตัวนะครับ0 1 2 3 0ก็3ตัวนะฮะ นอกนั้นก็3ตัวเดียว4 2ตัวนะฮะตัวเดียว6ตัวเดียว7ตัวเดียว8 2ตัวฉะนั้นเด่นสุดก็คือ9 0และ8นะครับ9 0และ8นะครับเด่นรองนะฮะ วันนี้ผลรางวัลออก9 6 7นะครับ9 6 7ก็ เด่นสุดของเราก็มานะครับ9นะครับนี่9 6 7ออก9นะครับเห็นไหม เด่นสุดมานะครับงวดนี้ ต่อไปครับ งวดต่อมางวดที่ผ่านมามาดูกันชนตัวไหนมั่ง3มีอยู่2ตัว4มีอยู่1ตัว7มี1มี2มี3เอา7มี3ตัวเยอะแล้ว7วางไว้เลย7 8มีอยู่1 7มี8มี3ตัวนะฮะ0มี2ตัว จากนั้นก็มีอย่างละตัวนะครับเด่น7 8รอง0กับ3นะครับ0กับ3นะฮะวันนี้ ผลรางวัลออก258นะครับ258ก็ เด่นสุดของเราก็มานะครับเลข8นะฮะ เด่น7 8เด่นสุดนะครับ เข้าไปที่258เข้าหลักหน่วยนะฮะเด่นสุดของเรา เรามาดูงวดวันที่ 16 นะครับ เดือน 7 นะครับ 2563 ตัวไหนเด่นสุดนะครับ มาดูพร้อมกันนะฮะ4มี 1 ตัว 2 ตัวนะครับ4มี 2 ตัว 5 มี 1 ตัว 8 มี 1 มี 2 มี 3 โอ้8มี 3 ตัวนะครับ 9 9 มี 1 2 3 นะครับแม่ 8 กับ 9 มานะครับ เด่นสุดนะครับ 8 กับ 9 นะครับทุกท่าน ให้ 8 กับ 9 เครดิตไปเลยครับ เด่น 3 ตัวนะฮะ เด่น 2 ตัวก็มี 4 นะครับ มี 4 แค่นั้นนะครับนอกนั้นก็อย่างละตัวนะครับ ฉะนั้นเด่นสุดของเรา 8 9 รอง 4 นะครับงวดนี้ นะ เด่น 8 9 รอง 4 นะครับ ก็มารอผลกันครับวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะครับ เด่นสุดคือ 8 9 เด่นรองลงมาคือ 4 นะครับวันนี้ให้ไป 3 ตัวนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ ฝากไว้คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ